ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ สาระคลิปนี้ครับผมก็ได้พามา เยี่ยมชมแปลงแปลงผักวัยรุ่นนะครับหลังจาก ช่วงปิดเทอมนะครับเพิ่นก็ได้ มีรายได้ซอยครอบครัวซอย คุณตาคุณยายนะครับหลังจากปิดเทอมนะครับนี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับ อ่าสิวานะครับผม
ชื่อฟุกครับปฏิภาณธารีครับ
โอ้ อันนี้ กำลังรดน้ำผักวะครับ
ครับ
นี่ครับวัยรุ่นสร้างผัก อ่าเรียนอยู่ มอไหนล่ะครับ
อยู่จบม หก แล้วครับกำลังต่อมหาลัยสารคามครับ
โอ้หน่อยนะครับน้องกำลังต่อมหาลัยสารคามนะครับท่านผู้ชมครับ นี่มาหดผักซอยตานะครับนี่ครับเป็น คนนมนะครับช่วงปิดเทอมนะครับ อ่าเป็นผักอะไรครับผม
ผักเป็นผักอีตูแล้วก็ใบกะเพราครับ
โอ้ผักอีตูใบตะเภานี่ครับท่านผู้ชมครับหนึ่งเง่าเลยนะครับ สวยงามนะครับเป็นแปลงนี่ครับ เป็นยังไงครับช่วง ระยะนี้เวลาตัดแล้วราคา ดีป่ะครับผม
เอ่อดีอยู่ครับตอนนี้ครับแต่ว่า ต่อไปน่าจะดีกว่านี้อีกครับ
อ๋อต่อไปนะครับฟังนะครับท่านผู้ชมครับเป็น ฟังบอกว่าต่อไปช่วงอ่าไปสิเปิดเทอมผักสิดีแม่นป่ะครับ
ครับผม
นี่ครับ วัยรุ่นนะครับ เป็นคนนมนะครับใจเอาเพิ่งเรียนจบอ่าม หกนะครับเข้าสู่มหาลัย อ่าราชภัฏสารคามนะครับนี่ครับ ช่วงปิดเทอมก็ได้มา อ่ารดน้ำผักตัดผัก ซอยตากระย่ายนะครับนี่ครับ ซึ่งคนนมนะครับพ่อกับแม่ก็ได้เสียไปแล้วนะครับนี่ครับ อายุกับตากับยายนะครับนี่เป็นความภาคภูมิใจ ของน้องเขานะครับที่ มีใจรักอยู่กับเกษตรกรนะครับว่าได้ไปเที่ยวหาเล่นนะครับ ช่วงปิดเทอมหลังจาก สนุกสนานสงกรานต์แล้วนะครับวันนี้ก็วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบแปดเมษายนนะครับนี่ตอนเย็นๆเลยนะครับนี่ ผมก็เลยมาเจอน้องร่างหดรถผักด้วยนะครับนี่ครับ ก็เลยขอ มาถ่ายลงคลิปจากคลิปหนึ่งนะครับนี่เป็น คนนมนะครับนี่ครับ เพิ่งจบม หกนะครับ เป็นความภูมิใจของตากระยายนะครับที่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่แต่เกิดเลยนะครับ ก็ว่าได้หลังจาก น้องเรียนอยู่ม สี่ม ห้านะครับ พ่อกับแม่ก็ได้จากไปนะครับพ่อเพิ่งจะเสียไปนะครับแม่เสียไปก่อนนะครับก็เลยได้ความเมตตาจาก ตากระยายนะครับในเลี้ยงนะครับกำลังเข้ามหาลัยนะครับ นี่ อ่าทำแบบนี้ทุกวันเลยเปล่าครับเนี่ย
ครับก็ทำเรื่อยๆแล้วครับทำช่วยตาครับตาไม่สบายครับ
อ๋อตาบ่สบาย
ครับ
โอ้ตาบ่สบายนะครับท่านผู้ชมครับอืม อ่า อยู่แล้วอยู่อยู่กับตากับยายอยู่อ่ากี่คนครับ
อยู่กันสองคนสามคนกับตากับยายเหรอครับ
อ๋อนะครับ
พี่สาวก็อยู่กรุงเทพครับ
นี่พี่สาวอยู่ตรงกรุงเทพต้องไปพี่กับน้องนะครับ อืมนี่ครับเป็น ภาพที่น่ารักนะครับ ที่เห็นความสำคัญของเกษตรกรนะครับ ตาบ่สบายก็เลยได้มาลดผักมาซอย ตานะครับ ช่วงเย็นๆนะครับนี่บรรยากาศ งามๆนะครับ ที่ บ้านหนองหว้านะครับ เป็นสมาชิกวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับ อยู่ ใกล้กันนะครับ เป็นญาติเครือข่ายนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ แปลงผักสวยๆนะครับ ที่ น้องกำลังได้รดอยู่นะครับ เพราะว่า ต้องตัด ตัดตัดรอบเช้านะครับรดตอนแรงตอนเย็นนะครับพรุ่งนี้เช้าก็จะได้ตัดนะครับนี่ครับ ตัดแล้วก็ได้จะได้ส่งแม่ค้าต้องแม่มัดนะครับนี่ครับ แม่ค้าสั่งจองหลายปะครับ
เยอะอยู่ครับได้อยู่ ห้าหกถุงเจ็ดถุงอยู่ครับ
นี่ครับแม่ค้าสั่งวันละหกเจ็ดถุงนะครับนี่ครับ อืม นี่ครับสวยงามนะครับ ตัวนะครับนี่ครับ สวยแปลงนึงก็ประมาณ ร้อยเมตรได้แล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ร้อยเมตรนะครับนี่ครับ อืม นี่ครับเป็นคนหนุ่มนะครับสิบแปดปี ย่างสิบเก้าปีเพิ่งจะเรียนจบม หกนะครับอ่าเทอมนี้แหละครับจบม หกก็ไปสอบเข้ามหาลัย อ่าสารคามนะครับเรียนต่อสารคาม อยู่กับตากับยายนะครับ เป็นความภูมิใจนะครับ ผมเห็นแล้วผมก็ยัง ดีใจแทนน้องนะครับนี่ครับหลายผักครับ สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ อืม เป็นสวนผสมผสานนะครับ นี่ครับ ตาบ่สบายนะครับ วันนี้ก็เลยได้มารดน้ำแทน นะครับนี่ สวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นร้อยเมตรนะครับ แต่ละแถวแต่ละล็อกนะครับ เป็นร้อยเมตรเลย นะครับ สลับกันนะครับขึ้นลงขึ้นลงนะครับเนี่ยครับ น้องกำลังลากไว้อยู่ครับนี่ เป็นภาพน่าประทับใจนะครับมีพี่กับน้องนะครับ พ่อกับแม่ไกลจากไปแล้วนะครับ นี่เป็นความ ภูมิใจนะครับ อยู่กับตากับยายพอดี อ่า ตาว่าสบายนะครับ ก็เลยมาซอยรถนะครับอ่าช่วงสบายนะก็มาซอยคือเก่านะครับซอย ซอยคนตาคือเก่านะครับนี่ครับ ก็ได้ อ่ามาทุกทุกวันนะครับ มาทุกวันเลยนะครับ นี่น้องบอกว่าตาว่าสบายนะครับ ก็เลยมารถ ช่วงช่วงเย็นๆนะครับนี่ครับ เผางามครับ ตูนะครับ นี่ครับชีวิตของคนบ้านๆนะครับ เกษตรผสมผสาน บ่ได้เรียก อายุบ่ได้เรียกวัยนะครับวัยรุ่นกะ ทำโดยใจรักนะครับนี่ครับ นี่ครับ ทำโดยใจรัก งามนะครับ อืม งามมากๆเลยนะครับ อืมครับน้องกำลังรถอยู่นะครับ อืม นี่ครับ สวยงามนะครับ หอมนะครับนี่ครับ หอมงาม อีตู้นะครับแมงลักนี่ครับสวยนะครับหอม ครับตัดมาพ่อขายเลยนะครับนี่ครับ หนาหอม อืม กะเพรา นะครับนี่ยอดสวย สวยนะครับ นี่ครับใกล้สุดร่องพอดีครับ น้องก็จะไปกลับขึ้นนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับ อืม ครับเสร็จพอดีครับ เสร็จแล้วยังครับเนี่ยครับ
เสร็จแล้วครับ
นี่เสร็จแล้ววันนี้ก็ ทำอะไรต่อครับวันนี้ครับ
อ่ากลับบ้านแล้วไปหาอาบน้ำอะไรที่บ้านแล้วครับ
อืมนี่ครับน้องก็ทำเสร็จแล้วนะครับ อ่าฝากฝากบ่ฝากถึงวัยรุ่นบ่ เออ
ไม่รู้อะไรแล้วครับ <laughs>
เออเนี่ยครับน้อง อายนะครับนี่เป็น พ่อนมด้วยใจรักนะครับ อืม
ครับขอตัวกันครับ
จะ ครับสวัสดีครับเนี่ยครับน้องขอตัวแล้วครับเนี่ย อ่ารถแบบสวยๆนะครับไปแล้วครับน้องไปแล้วนะครับปิดน้ำ นะครับเลยมารถ นะครับ ช่วยคุณตานะครับตามันนี่ตาบ่สบาย น้ำนะครับ น้ำดีนะครับท่านผู้ชมครับน้ำดีนี่คือน้ำ ทั้งบ้านดีเลยนะครับ สวยงามนะครับนะครับท่านผู้ชม น้องกำลังไปปิดน้ำนะครับ ปิดน้ำปิดแล้วครับปิดน้ำแล้วเนี่ยครับ สวยงามมากๆ เป็นคนนมนะครับพอกับแม่ เสียนะครับพอเสียได้หนึ่งปีแล้วครับเข้าปีที่สองนี่ครับ เข้าปีที่สองแม่ก็เสียก้อนนะครับ โรคภัยเบียดเบียนนะครับ ธรรมชาติของคน ของมนุษย์นะครับ อืม สวยงามนะครับ น้องไปบ้านนะครับ ก็จะไปหนึ่งเขาแล้วครับทำอาหารนะครับ ไปหนึ่งเขา ทำเป็นอาหารนะครับ สวยงามนะครับ หนึ่งเขาหดผักรดผักแล้วก็ไปหนึ่งเขาทำกับเขา นะครับคนอีสานบ้านเฮา นี่ครับ สวยๆ อืม นะครับ ทำกับเขาวิถีชีวิตของคน มักเกษตรนะครับ คนได้เลือกคนนมนะครับนี่คือหัวใจสูนะครับ สวยงาม สวยงามมากๆเลย นี่ครับ รถเพิ่งรดน้ำเสร็จนะครับเนี่ยครับ พรุ่งนี้นะครับ อาจจะได้ลุกมาตัดตะเสานะครับ ตัดให้ลูกค้านะครับเนี่ย ช่วงปิดเทอมซอยตากระยายนะครับน่าสงสาร นะครับ น้องเพิ่งเรียนจบม หก สวยงามนะครับ ผสมผสานนะครับ หลังจากทำเกษตรแล้วนะครับเดือนเมษา พฤษภามิถุนาก็จะได้ เตรียมทำนานะครับอันนี้อยู่ อยู่กับที่ทำนานะครับเนี่ยครับ ประมาณ สองงานแหละครับท่านผู้ชมครับสองงาน นะครับเกือบสามงานนะครับ บริเวณที่ทำผักเนี่ยครับเกือบสามงานนะครับ นะครับ อยู่ทั้ง บ้านหนองหว้านะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับอาชีพเสริมอาชีพหลักคือทำนา เลี้ยงวัว ทำผักปลูกผักครับผสมผสาน นะครับ ผสมผสานกันนะครับ เสาก็จะตัดแต่เสางามครับนี่ งามมากๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ อืม อืมครับ โอ้หอม ครับอีสานเฮาหมกใส่หวกเหรอครับ เออ หมกใส่หวกออมใส่กระน่องงัวเนี่ยครับ ขัวนะครับ หอม ครับ ช่วงเปิดเทอมขายดีนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงเปิดเทอมจะขายดีเลยนะครับราคาดีดีเลยนะครับราคานะครับ ช่วงนี้ก็ก็ดีนะครับได้ช่วงเปิดเทอมนะครับ เปิดเทอมเป็นรอนนักเรียนนะครับเป็นราคานะครับช่วงเปิดเทอมนะครับอันนี้ช่วงปิดเทอม เปิดเทอมผมเนี่ยสอบถามน้องนะครับว่าน้องบอกว่าเปิดเทอมนะครับราคาขึ้นสูงนะครับ นี่ครับ ไปทำกับเขาวนะครับ น้องบอกว่าช่วง เปิดเทอมนะครับราคาสูง เพราะว่าช่วงเปิดเทอมก็จะเป็นช่วงเดือนอ่า มิถุนายนนะครับ เป็นช่วงเดือนว่านเข่านะครับ ช่วงว่านเข่าเดือนหน้าพฤษภาคอ่ะก็จะไถหดหน้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไถหดหน้าไว้แล้วนะครับก็สิเดือนมิถุนายนก็สิเป็นเดือน ว่านเข่านะครับ ผัก ก็สิบ่ได้ปลูกนะครับนี่ก็บ่ได้มีแล้วครับนี่ครับก็จะไถแล้วครับ อีกเดือน พฤษภามิถุนายนก็จะไถแล้วครับเริ่มไถแล้วไปปลายพฤษภาไปปลายพฤษภานะครับ นี่ครับ เป็น ตายายเนี่ยเป็นสมาชิก วิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับ เป็นส, สมาชิกวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับ สวยนะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ฝากเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมนำนะครับเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับพรได้ดีพรได้เลิศอันประเสริฐดลบันดาลให้ผู้ติดตามนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าได้มีสวัสดีครับ